สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE USED CAR วันนี้ผมหาของขวัญมาให้พี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR อีกแล้วนะครับผมสำหรับใครที่พลาดกับ Toyota หน้าหมูคันที่แล้วสีขาวนะครับ คันนี้จัดพิเศษพิเศษกว่าคันที่แล้วด้วยนะครับผมมาทั้งทีต้องมาแบบพิเศษนะครับผมใครที่อยากได้รถยนต์ใช้งานในราคาที่ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อึดถึกทนสภาพดีๆ แบบหนึ่งในร้อยแบบนี้ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับผม คันนี้จัดเป็นของขวัญพิเศษให้กับ เอฟ ซี IZE USED CAR ที่ชอบของถูกและของดีแบบมีคุณภาพนะครับผม จัดให้เลยครับ คันนี้คือ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด ตัว G Limited ปี สองพันห้า อดีตค่าตัว เก้าแสน กว่าบาท ปัจจุบันผมขายให้ในราคา แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ พี่ซื้อรถแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาป้ายแดง ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผม รถสองมือในเล่มญาติกันเท่านั้นนะครับ คุณน้องซื้อต่อคุณอาเขามานะครับ เพื่อเอามาหัดขับเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ขับไกลมาจากชุมพรสู่พุทธมณฑลสายสอง เป็น เอฟ ซี ของร้านเรานะครับ แกไม่ได้ใช้แล้วจึงนำมาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ได้เอาไปใช้งานนะครับผม ไม่ใช่ว่ารถไม่ดีนะครับ บอดี้สวยไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำหรือผุแต่อย่างใดนะครับผม รถอาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ แต่รถผมบอกเลยว่าโคตรสวยโคตรเดิมนะครับผม อย่างยางนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาทั้งสี่เส้นเป็นยางของมิชลินปี ยี่สิบสี่ นะครับ ดอกยางหนาวิ่งมายังไม่ถึง หมื่น โล ยางสามารถเอาไปใช้งานได้อีก สี่ ปี ห้า ปีเต็มๆ หรือ สี่หมื่น ห้าหมื่น โล สบายๆ โดยที่พี่ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ ภาษีไม่ต้องต่อยาวยันปี หกแปด ไฟหน้าไม่ต้องเปลี่ยนเพราะใส่กิ๊กๆเลยนะครับผม นี่นะฮะ รถเครื่องเกียร์โคตรดีช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ ผมไม่ได้เก็บงานใดๆให้นะครับ เพราะว่าไม่ได้เก็บเลย เพราะว่าไม่รู้จะเก็บอะไรนะครับ <coughs> ขอโทษครับ เพียงแค่ล้างสีดูดฝุ่นให้เท่านั้นเองนะครับผม รถโดยรวมดูโคตรดีเลยครับ และคันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานไม่เคยติดแก๊ส เกียร์เป็นระบบแบบขั้นบันไดเดิมจากโรงงานนะครับ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วย ซึ่งหาโคตรยากและเป็นออปชั่นสูงสุดเท่าที่เคยมีมาในปี สองพันห้า กับ TOYOTA ALTIS นะครับ นี่นะฮะ ออปชั่นแบบสูงสุดนะครับผม ปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้า ไฟหน้าปรับได้ถึง สองถึงสาม ระดับเลยนะครับผม นี่นะฮะ และคันนี้พิเศษมีจอ Android ติดตั้งมาให้ด้วยจากเจ้าของเดิมพร้อมกล้องถอยหลังนะครับผม เฉพาะจอชุดนี้ก็หมื่นกว่าบาท ดูหนังฟังเพลงเล่น YouTube ดู Google Map ได้ตามสบายตามสไตล์ Android นะครับ เลขไมล์วิ่งมา สองแสนสองหมื่น กว่ากิโล ถือว่าไม่เยอะสำหรับรถปี สองพันห้า นะฮะ แอร์แบ็กที่พวงมาลัย แอร์แบ็กฝั่งคนข้างๆ กุญแจแบบนี้มีมาทั้งหมด สอง ดอกจากโรงงาน และมีกุญแจสำรองเดิมๆแบบนี้มาให้อีกหนึ่งดอก มีมาเท่าไหร่จากโรงงานปัจจุบันยังอยู่ครบ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ กระจกเป็นกระจกโตโยต้าทุกบานนะครับ แล้วก็ ไอ ที วี เอส เอส เนี่ยฮะระบบ surround ระบบการขโมยสติกเกอร์ก็ยังอยู่นะครับผมและด้านหลังเบาะหนังก็ยังอยู่ในสภาพที่ดี เบาะสามารถ ที่จะพับลงมาได้สามารถแยงของจากยาวๆจากห้องสัมภาระเข้ามาในตัวรถได้และรุ่นนี้จะมีม่านหลังแบบดึงให้ด้วยนะครับเป็นออปชันที่สูงที่สุดเท่าที่ออติสเคยมีมาในยุคนั้นนะครับผมเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับผมนี่นะฮะตกแต่งลายไม้เดิมๆจากโรงงานนะครับรถมีหน้าที่ซื้อไปใช้งานได้เลยไม่ต้องเก็บอะไรเพิ่มเติมถ้าอยากจะให้สวยงามเก็บสีประมาณสัก สองสาม ชิ้นริ้วรอยตามการถลอกตามการชนเล็กๆน้อยๆพวกนี้ไม่ใช่เรียกว่าการชนหนักอาจจะถลอกขูดกระถงกระถางบ้างเล็กน้อยตามสไตล์คนหัดขับรถนะครับผม มีระบบ วี เอส ซี ระบบการลื่นไถลตามสไตล์ของออติสฝากระโปรงท้ายไม่เคยแกะฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงาน ซอกซ้ายซอกขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับผมไม่ได้ขู่นะครับถ้าชอบถูกใจรีบคุยกับคนในครอบครัวได้นะครับมัดจำได้มัดจำผมบอกเลยสภาพนี้อยู่ไม่นานแต่ขออย่างเดียวอย่ามัดจำตัดหน้าคนอื่นเพราะว่าคุณอยากได้แต่เมียไม่อนุมัตินะครับไม่เอานะฮะพร้อมที่จะซื้อค่อยมัดจำนะครับ นี่นะฮะหลุมอะไหล่สวยงามยางอะไหล่แม่แรงต่างๆมีมาให้ครบหลุมไม่เคยพ่นสีเจาะอุดติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับเป็นรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับมีเพียงแค่ริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปเล็กน้อยเท่านั้นมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนดิสเบรกสี่ล้อยางชุดนี้นะครับเฉพาะยางชุดนี้ก็ สองหมื่น กว่าบาทมีประกันสามบวกให้ด้วยถึงปีหน้านะครับคุณเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยอย่างที่ผมบอกสตาร์ทเติมน้ำมันขับกลับได้เลยนะครับนี่นะฮะ รถสตาร์ททีเดียวติดนะครับเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผมนี่นะฮะเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับ หน้าหมูยังน่าใช้งานอยู่นะครับปี สองพันห้า ในราคาที่ แปดหมื่นเก้าพัน ผมว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกกว่ารถป้ายแดงเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่คุณเสียแน่นอนนะครับถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองแน่นอนห้องเครื่องสะอาดสะอ้านคานหน้าเดิมจากโรงงานเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานแผ่นกันความร้อนยังอยู่ในสภาพดีๆไม่ฉีกไม่ขาดไม่ห้อยนะครับผมสวยงามนะครับห้องเครื่องเดิมๆสวยๆงามๆนะครับผมแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนเมื่อปีเดือนหกปีหกเจ็ดยังสามารถใช้ได้อีกปีกว่าๆเลยนะครับผมแบตเตอรี่ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณอายุประมาณสองปีนะครับยังสามารถใช้ได้อีกนานนะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผมภายในถือว่ากว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ออติสคันนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเหมือนรถรุ่นปัจจุบันเรียบร้อยแอร์เป็นแบบดิจิตอลแล้วเป็นแบบออโต้นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้ นะครับแต่ไม่มีสัญญาณนะครับ ไม่มีกล้องกล้องถอยหลังมามีมาให้แต่ไม่มีสัญญาณผมไม่แน่ใจว่าทำไมสัญญาณไม่เข้า กล้องถอยหลังอาจจะไม่ได้ต่อนะครับอาจจะต้องไปต่อกล้องถอยหลังเอานะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อยนะครับมันบางทีมันอาจจะเอออาจจะ เออนะครับ แต่เนี่ยมีจอ Android มาให้นะครับ ดูหนังฟังเพลงสบายๆเลยนะครับ นี่นะครับ ดูหนังฟังเพลงดู Google Map ดู YouTube ได้หมดนะครับผม กล้องถอยหลังอาจจะไม่ active นะครับ อันนี้อาจจะต้องให้ช่างต่อนิดนึงนะครับผม แต่โดยรวมออปชันต่างๆ ใช้งานได้ครบนะครับ จอเจอใช้ดีเสียงดีนะครับผม เสียงโอเคนะครับ เป็น YouTube ด้วย จอเฉพาะจุดตัวนี้ติดตั้งก็เป็นหมื่นแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ รถโดยรวมขับขี่ใช้งานโอเคเลยนะครับ ผมอยากจะบอกว่าผมจัดเป็นของขวัญให้กับ เอฟ ซี นะครับ ตัวรถผมขายตามสภาพจริง แต่ผมก็คัดรถเพื่อเป็นของขวัญให้กับ เอฟ ซี และราคาที่เราเอามาขาย จัดราคาเบาๆให้นะครับ ใครที่ตามหาใครที่พลาดคันที่แล้วที่โทรมาเป็นสิบสายเป็นร้อยสายนะครับพลาดไปคันนี้ถ้าพี่เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจอง ผมอยากจะบอกว่าอยู่ไม่นานแน่นอน แต่ก่อนจะมัดจำก่อนที่จะจองกันก่อนที่จะจะตัดสิทธิ์คนอื่นนะครับ ผมอยากจะให้พี่คุยกับคนในครอบครัวให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ผมย้ำทุกครั้งนะครับ อยากให้คุยกับคนในครอบครัวให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมเพราะว่าถ้าพี่ตัดสินใจมัดจำแล้วแล้วพี่มาทิ้งนะครับ แล้วพี่ทะเลาะกับเมีย มันเป็นหน้าที่คนในบ้านพี่อย่าเอาเรื่องในบ้านมาไว้ข้างนอกไม่ดีครับ มันจะเป็นภาระของสังคมนะครับ ผมขายรถก็อยากจะให้คนที่ซื้อไปใช้งาน เขาได้ซื้อไปใช้งานจริง ๆ นะครับผมพวกที่มากักผมไม่ได้อยากได้เงินมัดจำนะครับ ผมอยากให้คนที่อยากได้รถจริง ๆ เอารถดีๆ ไปใช้งานนะครับผมนี่นะฮะฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด ตัว G สองมือในเล่มญาติกันเท่านั้นไม่เคยติดแก๊ส และรถ service ที่ศูนย์บริการตลอดมีประกันชั้น สาม บวกอยู่นะครับ แล้วยางมิชลินทั้ง สี่ เส้นเพิ่งเปลี่ยนมาสภาพดีๆแบบนี้ลดเหลือเหลือราคาไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ของป้ายแดงแบบนี้ จัดมาให้พี่ๆแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ อยากได้จริงๆ โทรคุยกันได้เลยนะครับ รีบจับรีบจองบอกเลยอยู่ไม่นานนานๆดีๆ จะมีของขวัญพิเศษลดราคาดีๆ แบบนี้มาให้เอาไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนและที่สำคัญได้เป็นออติสอึดถึกทนไม่จุกจิก อนาคตมีปัญหาเวลาซ่อมบำรุง ซ่อมก็ไม่แพงอะไหล่หาง่าย โคตรถูก โคตรคุ้ม ขอบคุณครับ